แจ้งข่าว แจ้งข่าว ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เมื่อต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นายลวรณแสนสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค กระทรวงการคลัง ได้ออกมาเปิดเผยถึงการเปิดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ นายลวรณกล่าวว่า สสค มีความพร้อมจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ แต่ที่ผ่านมาต้องเลื่อนการลงทะเบียนออกไปก่อน เพราะสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตาม หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คลี่คลายลงในเร็วๆนี้ก็พร้อมที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ ได้ภายในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างแน่นอน ส่วนการได้รับสิทธิสวัสดิการขั้นพื้นฐานของบัตร เช่น ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อยถึงสามร้อย บาท ค่าใช้จ่ายในการเดินทางและก๊าซหุงต้ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการในปัจจุบันคงได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้มีการของบประมาณในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้อยู่แล้ว ดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จึงไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวอีก หากมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะมาแจ้งให้ทราบในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ